ก็คือ เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก หนักแบบ ฟ้าถล่มทลาย เสียง แบบฟ้าสนั่น สายฟ้าแลบที่ดอยหลวงแบบหลาย หลายสายเลย เดี๋ยววันนี้จะพาดูดอยหลวงตอนฟ้าหลังฝน เอามาดูกันเลยค่ะ มาดูฟ้าหลังฝนกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน อุ้ยดูสิคะ พระอาทิตย์ เริ่มออกมาฉายแสงละ ตอนนี้ ณ ปรากฏการณ์นี้ก็คือปรากฏการณ์ฟ้าหลังฝน วันนี้พอจะมีเวลา ก็เลยได้มาถ่าย ถ่ายทำ ไลฟ์สด อู้ดูสิคะ ยังมีเสียงฟ้าร้องคำรามให้เรา อืม เนี่ยเนี่ยฝนมันก็ยังไม่หยุดนะ มันก็ยังตกอยู่แต่แดดก็จะออก โอ้โห ฟินมากเลยค่ะ ฟ้าหลังฝน โอ้โห ดูสิคะ ดูฟ้าหลังฝนว่ามันเป็นยังไง อุ้ยจะเดิน ว้าย เดี๋ยวกันนะคะ แป๊บนึง หลบ หลบเข้าที่ร่มก่อน ค่ะ เฮ้ย เราก็ ตกใจ ตกใจฟ้าหลังฝน <laughs> นึกว่าจะไม่มีฟ้าแล้ว ไม่นึกว่าจะไม่มีเสียงฟ้าผ่าแล้ว เดี๋ยวเราหลบอยู่ข้างในร่ม เราหลบอยู่ข้างในร่มก่อนนะคะ อืม มาดูปรากฏการณ์ อ๋อ อันนี้เขาไม่ได้เรียกฟ้าหลังฝน ฟ้าขณะฝนตก แล้วก็แต่แดดก็จะ แดดก็จะออกเหมือนกัน ฟ้าก็ยังคำรามเปรี้ยงปร้าง เออ มันเป็นอะไรที่ นะ อยู่ด้วยกันได้ คือธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ด้วยกันได้ อ่า เออ เนี่ยค่ะ นี่คือดอยหลวง Doi Luang Chiangdao อืม จะเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มความสว่างที่ตรงไหน เพิ่มความสว่างที่ไหนเอ่ย เอ๊ะ มันก็ลองดูว่า เนี่ยค่ะ มีแสงพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อืม เอ้ย เรา close close เข้าไปใกล้ๆดอยหลวง เออ ก็น่าจะถ่ายได้ประมาณเนี้ยนะคะ อืม ตอนนี้แดดเริ่มออกละ เห็นแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ส่องแบบ แต่ฟ้าก็ยังคำรามอยู่ เนี่ยค่ะ ดอยหลวง อืม ทำไมเราอยู่มุมนี้มันมองไม่ค่อยชัดนะ หรือเปล่า แต่มองด้วยสายตามันจะชัดมากอะค่ะ อืม ดูฟ้าหลังฝนกันค่ะ เอ้ย ฟ้าขณะฝนไม่ใช่ฟ้า ฟ้าขณะฝนตกแล้วก็มาดู Doi Luang Chiangdao กันนะคะ ดูแบบเต็มๆเลย มีพระอาทิตย์ส่องแสงด้วย ฝนก็ตกด้วย ถ้าฉายไปอีกด้านหนึ่งแล้วน่าจะมองเห็นลุงกินน้ำนะ อ่ะเดี๋ยวมาชมฝั่งนี้ดูบ้าง โอ้ ตรงนี้นะคะ เราอยู่กับใกล้วัดแม่อีดมาก มองจากตรงนี้จะเห็น หลวง หลวงพ่อโตนะ องค์สมเด็จ สมเด็จโต ท่านเป็นแบบอยู่ที่วัดนะคะ ประดิษฐานอยู่ที่วัด แต่ว่ามองจากตรงนี้ก็เห็น เห็นค่ะ เห็น เห็นองค์ท่าน เพราะถ้าไปที่วัดนี่สูงองค์ ท่านนั่งขัดสมาธินะคะ นั่งขัดสมาธิ แล้วก็เนี่ยค่ะ จะ จะเป็นภาพ ถ้าเห็น ถ้าไปที่วัดจะเห็นเป็นองค์ เอ๊ะ ไม่ใช่ขัดสมาธิ ขออภัยด้วย เป็นท่านั่ง เป็นท่านั่งค่ะ นั่งกำลังให้ธรรมะอยู่นะคะ เป็น เป็นท่านั่ง นั่งเทศน์ให้ธรรมะ ใช่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวลอง close เข้าไปดูใกล้ๆ close เข้าไปดูใกล้ เอ๊ะ ได้ไหมนะ ได้แค่ไหนก็ได้ ได้ประมาณนี้ ขออภัยนะคะ ได้ประมาณนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าเราก็อยู่ห่างจากวัดก็ ก็หลาย หลาย หลายเมตรอยู่เหมือนกัน อืม นี่ดูปรากฏการณ์ฟ้าหลังฝนกันค่ะ ฟ้าขณะฝน ฝนยังไม่หยุด ฝนยังไม่หยุดค่ะ ฝนก็ยังตกอยู่ มาดูดอยหลวงจัดเต็ม มาดูดอยหลวงแบบจัดเต็มจัดเต็ม อืม ขออภัยนะคะ อาจจะแบบภาพอาจจะแบบซูมเข้าออกแบบไวเกิน เดี๋ยวตั้งนิ่งๆ ดูแสงอาทิตย์ ดูฝนตกพรำๆไปก่อนนะคะ ฟ้าผ่าเห็นชัดมากจากตรงนี้เป็นเส้นเป็นสาย ตรงที่จุดดอยหลวงหลายหลายเส้นอยู่นะคะ หลายสาย เมื่อกี้ก็คำรามอย่างดัง ก็ประมาณนี้แหละนะคะ อ่าดูก่อน ดูพระอาทิตย์ก่อนว่าจะ จะโผล่ออกมาให้เห็นไหม จะประมาณนี้เลย ก็จะเห็นพระอาทิตย์ประมาณนี้แหละค่ะ เออ ก็มองส่องไปเรื่อย ไปฝั่งนี้บ้าง ฝั่ง ไม่มีอะไร นี่ก็จะเป็นดอยหลวง ก็จะมีพระอาทิตย์ ดอยหลวง ดอยหลวงก็เป็นชื่อที่ชาวบ้านแถวเนี้ยเรียกกันดอยหลวงดอยหลวง ก็คือดอยเชียงดาวนั่นเองค่ะวินี่พระอาทิตย์เริ่มฉายแสงแล้ว ดอยเชียงดาว อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ ตรงจุดนี้ที่มองเห็นก็พิกัดก็คือเราจะอยู่ห่างจากอำเภอเมืองมาอยู่ตรงนี้ก็น่าจะสักประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรเศษๆก็คือจะผ่านพอพออำเภอเมืองใช่ไหมคะถ้าวิ่งมาทางนี้เขาจะเรียกว่าสายเหนือเราจะผ่านอำเภอแม่ริมอำเภอแม่ริมจากจากอำเภอแม่ริมก็เป็นอำเภอแม่แตงแล้วก็จากอำเภอแม่แตงก็จะเป็นอำเภอเชียงดาวเส้นทางที่เราผ่านเนี่ยจะเป็นถนนสายเก่าเป็นถนนสายเชียงใหม่ฝางเป็นเป็นเริ่มต้นจากถนนเส้นนี้เลยแต่ตอนปัจจุบันนะปัจจุบันนี้จะมีบายพาสวิ่งไปอีกเส้นหนึ่งนกหวีดร้องเสียงนกหวีดเพราะมาก ยังมีเสียงฟ้าคำรามอยู่นะคะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ จะมีถ้ำเชียงดาว ซึ่งอยู่ที่ที่ถ้ำที่ ที่ดอยเชียงดาวเนี่ยแหละค่ะ มีมีหลายถ้ำอยู่นะคะ ภายในถ้ำถ้ำหลวงเชียงดาวเนี่ย ข้างในอ่ะจะมีอยู่อีกหลายถ้ำ มีถ้ำพระนอนนะคะ อาทิเช่น ถ้ำพระนอน ถ้ำม้า ถ้ำแก้ว ก็มีหลายถ้ำ แต่ว่าถ้าก็วิ่งออกไปจากเส้นของถ้ำเชียงดาวเลยตรง เอ่อ ขึ้นไปอีก อีก อีกเส้นหนึ่งที่ไม่ได้เข้าไปภายในถ้ำอ่ะ วิ่งออกจากถนนหน้าโรงเรียนบ้านถ้ำอ่ะ ก็จะมีวัด วัดถ้ำปากเปียง มีวัดถ้ำผาป่อง วัดถ้ำปากเปียงก็หลวงพ่อเจริญ ตอนนี้อายุ เก้าสิบ กว่า อืม ไม่แน่ใจว่า เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบหก เอ๊ะ ประมาณ เก้าสิบ กว่าปีอะค่ะ ท่านยังมีชีวิตอยู่ หลวง หลวงพ่อ หลวงพ่อเจริญ หรือว่าจะเรียกหลวงปู่เจริญ ท่านก็อยู่ที่ถ้ำปากเปียง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มีถ้ำผาปล่อง ซึ่งเมื่อก่อนหลวงปู่สิม หลวงปู่สิมท่านมรณภาพไปก็จะเป็น หลวง พระอาจารย์ เจ้าอาวาส เออเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจว่าปัจจุบันนี้ชื่ออะไรนะคะ หลวงปู่สิมเมื่อก่อนนี่คนมากันเยอะมาก หลวงปู่ท่านชอบนั่งสมาธิ ท่าน ท่านจะไม่ค่อยพูดเยอะ ท่านชอบนั่งมากกว่า ท่านก็จะทักทายแหละ ทักทายว่า อา เป็นไงมาจากไหนเหรอ ทักทาย แล้วท่านก็ฉัน ฉันน้ำชา นั่งแบบพักยามบ่าย แล้วพอดีบางทีเราไปเจอท่านแล้วก็ ท่านก็จะคุยบ้างนิดหน่อย แล้วท่านใจดี ท่านมีเมตตา แล้วท่านก็ชอบนั่งสมาธิ ชอบเป็นพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังมาก ก็เนี่ยค่ะ อ้อ ตอนนี้ฝนหยุด น่าจะ หยุด หยุด หยุดสนิทแล้ว แสงแดดอย่างจ้าเลยนะคะตอนเนี้ย แสงแดดมาอย่างจ้าเลย แล้วก็ เนี่ย Doi Luang Chiangdao อ้าว ทีนี้ก็เรียกว่าฟ้าหลังฝนได้ ได้อย่างเต็มรูปแบบละ นี่คือฟ้าหลังฝนจริงๆนะคะ นกหวีดก็ยังร้องอยู่ เสียงนกหวีดจะได้ยินไหมเนาะ จะได้ยินเสียงนกหวีดกันไหมเนาะ มีนกหลายชนิดมากเลยนะที่เนี่ย บางตัวเราก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะนกบางตัว อืม นี่ฟ้าหลังฝนจริงๆนะ แดดเริ่มมาแรงแล้ว เดี๋ยว นี่คือฟ้าหลังฝนจริงๆ จะได้มองเห็นดอยชัดๆ เราต้องหลบแดดหน่อย อ่า โอเค เราหลบแดดมาอยู่ตรงมุมนี้ อืม ความสว่างได้ประมาณ หรือคือเราย้อนแสง ก็เลยได้ประมาณนี้ค่ะ อืม อืม ประมาณนี้ เสียงนกก็ยังร้องอยู่ ค่ะ อันนี้ถ่ายให้ดูบรรยากาศฟ้าหลังฝน Doi Luang Chiangdao เดินไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็เริ่มเห็นชัดเจน เป็นดอย เป็นเทือกเขาที่ติดกัน อืม มีนกหลายประเภท เสียงนกก็ร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บอืม นกหวีด นกบิน ตอนนี้เรามองไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่าแดดแสงมันส่องตา อืม อืม ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ฟ้าหลังฝน อืม แดดจ้าแล้วค่ะ แดดส่องอย่างแรงเลย อ่า ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เราก็จะดูปรากฏการณ์ฟ้าหลังฝนด้วยกัน แดดเริ่มแรงแล้วก็ต้องขอปิดรายการแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะปิดหรือยังคะ โอเค ฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะคะ แป๊บหนึ่ง ทำไมปิดนะคะ ฟ้าหลังฝนตอนนี้แดดแรงก็เลยต้องหลบเข้ามาที่ร่มก่อน อันนี้เป็น Doi Luang Chiangdao นะคะ เดี๋ยวนะคะ จะปิดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค